ตอนใจซ่อนรัก คุณดิวปิ่นกมลมาลีนนท์ ได้มีหนังสือนิยายหนึ่งเล่ม แล้วบอกว่าช่อง3จะทำ sapphic เป็นของช่อง3เอง ตอนนั้นตกใจ แอบตกใจมาก เพราะรู้สึกแค่ว่าฮะ ช่องจะทำเหรอ ปกติช่องทำชายหญิงทำ คือต้องบอกก่อนนะคะว่าในภายใต้บ้านช่อง3เนี่ยเราก็มีกฎระเบียบที่จะนำเสนอ ในรูปแบบของภายในใต้บ้านช่อง3อ่ะฮะ แต่ณวันนี้ ช่อง3จะทำ sapphic จะทำหญิงรักหญิงโอ้ตอนนั้นพี่จุดพลุเลย พี่ดีใจมาก พี่รู้สึกแค่ว่า เฮ้ย แสดงว่ามันเปิดกว้างขึ้น โอกาสมันกลับมาอีกรอบ พี่ก็เลยถามตัวเองว่าจะทำไหม จะกล้าลงมาสู่สนามนี้อีกครั้งไหม หรือจะไม่เอาดีกว่า พอหลังจากคิดสละตะทุกอย่างแล้ว ได้คำตอบคำเดียวที่วันนั้นคุณดิวพูดกับพี่ว่าทำเถอะค่ะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นดิว support เอง จากวันนั้นคุณดิว CEO ของ มาลีนนท์ของช่อง3กล้ามารับรองขนาดนี้ทำพอทำเสร็จสิ่งที่เรากังวลที่สุดนั่นหมายความว่าคนดูจะรับได้ไหมที่เป็นทีวี เพราะเรากำลังจะสู่ความ mass สู่ความทุกอย่าง ทำแบบไม่สนใจ ไม่สนแม้ทั้งว่าเรตติ้งจะดีไม่ดี ไม่สนแม้จะมีโฆษณาเข้ามาไหม ไม่สนอะไรเลย อันนี้พี่ขอให้เครดิตช่อง3เลย ช่อง3กล้ามากที่จะทำแบบไม่สนใจอะไร ไม่สนว่าเรตติ้งดีไหม ไม่สนว่าโฆษณาเข้าไหม ไม่ ฉันจะทำ ฉันจะเป็นหนึ่งในกระบอกเสียงว่าโลกใบนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว มันมีความรักได้หลากหลายรูปแบบ แล้วก็ปรากฏว่าในสิ่งที่เราไม่คาดคิด จาก yes or no จนมาถึงใจซ่อนรัก เราได้รับการตอบรับ เราได้รับการชื่นชม เราได้รับการ ยินดี เราทุกอย่างเลยค่ะ มันทำให้เรารู้สึกแบบว่าเราภูมิใจมันมาก เรา happy มันมาก เราทุกอย่างมันมาก